สายลมหนาวต้นฤดูฝนพัดผ่านตัวเมืองลำพูนอย่างเอื่อยเฉื่อย แดดคล้ายจะมีแต่ก็ไร้ไออุ่น ลมเย็นในเยือกที่แทรกตามร่องไม้ในบ้านเก่าหลังหนึ่ง ริมแม่น้ำกวง ทำเอาผิวกายของนนท์รู้สึกขนลุกกว่า ทั้งที่ยังยืนอยู่กลางแดดจ้า ด้านหน้าบ้านไม้ทรงไทยโบราณที่ดูทรุดโทรมจนแทบยืนไม่อยู่ มีป้ายไม้เล็กๆเขียนไว้ว่า ขายของเก่าบ้านคุณลุงพล ตัวอักษรสีแดงซีดจนแทบอ่านไม่ออก ทว่าในแววตาของชายหนุ่มกลับส่องประกายความสนใจ เพราะนี่อาจเป็นขุมทรัพย์ สำหรับร้านรีโนเวทของเก่าของเขา ที่กำลังขยายกิจการอย่างเงียบๆ นนท์เป็นเจ้าของร้านย้อนการ ร้านของเก่าที่เน้นเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้จากบ้านเก่าตามต่างจังหวัด ก่อนจะเอามาทำความสะอาด ตกแต่งแล้วนำไปขายในโลกออนไลน์ เขามีรสนิยมเลือกของจัดจ้าน มักเลือกของที่ดูมีพลังงานบางอย่างเพื่อเรียกลูกค้า แต่ก็ไม่เคยเชื่อเรื่องผีหรืออาถรรพ์อะไรทั้งนั้น เขาเชื่อว่าแค่ทำภาพให้ดูขลัง ใส่คำโฆษณาว่ามีตำนาน ก็